วัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ นี่ มื้อนี้ได้เป็นเมนูส้มตีนพี่น้องเบิ่ง
ส้มตีน
ส้มตีน ส้มตีน ส้มตีนงัวครับ นี่ บ่ได้มากินแต่เฮิงแล้วพี่น้อง แกล้มตำบักหุ่งครับมื้อนี้ โอ้ย พุ้นนะ ยุบตำบักหุ่งให้แม่นกว่าตำเผ็ดๆ ว่าซั่น <laughs> ลองเบิ่งละเบ้อมื้อนี้ครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับ นี่เป็นกระปุกใหญ่ๆ แบบนี้เลย หนึ่งกระปุกส่งเย็นนะครับ เดี๋ยวอันนี้พ่อดำสิเอาน้ำมันออกก่อน เดี๋ยวเทให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ละเบ้อ
จะมากันนี่
บอกพี่น้องใต้คอมเมนต์มาแหน่
ใต้คอมเมนต์ด้วยครับ
พี่น้องท่านใดสนใจครับ ใต้คอมเมนต์พ่อดำมา ส้มตีนงัวแบบเผาแล้วก็ขูด
อันนี้แบบขูดแม่นบ่
แม่น ต้มเปื่อยๆ ครับ แล้วมาเฮ็ดเป็นส้ม หรือว่าพี่น้องจะเอาไปต้มยำก็ได้ครับ เบิ่ง โอ้ย ดึงๆ เลย
ต้มยำ
โอ้ คุณนะ โอ้ บักหลาย
หนึ่งกระปุก ได้หลายแฮง
แม่น ใส่หนุ่มๆ เลย ไป ลงมือเฮา แบบเป็นเอ็นก็มี นี่พี่น้อง ตีนของแท้ครับ
ก่อน
นุ่มแฮง อยู่ตำบักหุ่ง
ข้าว
ข้าว เอ้า ระเบ้อลืมข้าวครับ <laughs> เอามาอยู่เห็นว่ากัน ได้มากระติบบักใหญ่ๆ เลยครับ บาดนี้ ตำบักหุ่งฮองท้อง โอ้ย ตำเผ็ดๆ เพิ่นว่า พ่อดำสั่งพิเศษครับ ตอนใหญ่ๆ เลยผม นุ่มแฮงมา ครับ วางนี่ วางส่วนน่อง เอ็นใหญ่ ยุบตำบักหุ่งระเบ้อ ของมักระเบ้อแหละครับมื้อนี้ ตำบักหุ่ง
ยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บ
ยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บว่าซั่น ทีแรกเราก็สิว่าแซ่บอยู่ครับ กินไปกินมาเนาะ เราก็ว่ายิ่งเผ็ดจักหน่อยก็หายว่าซั่น
อื้อหือ นุ่มแฮง
แข้วบ่ได้ฝนบ่ เบิ่ง ตอนนี้แฮงเป็นตาแซ่บครับ นุ่มแฮง เข้ากันครับกับตำบักหุ่ง แม่นกบ่ใส่มะกอกให้เนาะ ตำบักหุ่งใส่มะกอก
ให้ตอนกิน ให้ตอนยังบ่กิน
ตำบักหุ่ง นี่ ยุบเลยครับ พี่น้องเฮาเคยกินบ่ครับ ต้มเอ็นงัว เอ็นงัว แต่ว่ามันนุ่ม นุ่มแล้วก็หอมนำครับ กินกับข้าวก็ดี หรือว่าเอาไปเฮ็ดกับแกล้มก็ดีครับ เอา สนใจทักทายกันเข้ามาครับ ใต้คอมเมนต์มาเลย ว่าพี่น้องเคยสั่งแล้วก็เข้าไปวังเก่านะครับ มา กระปุกหนึ่งก็ถือว่าได้หลายเติบพี่น้อง เบิ่ง สิกัดให้เบิ่งครับ หวานพลอยส่ำใด
กัดค่อยๆ หนึ่ง
นุ่มคัก
มันยังบ่สั่น มันยังเด้งอยู่
เด้งบ่ เบิ่ง สิลองวางเอ็นให้เบิ่งครับ เอ็นเลยเด้นี่
เริ่มอาการขึ้นละ
เริ่มเผ็ดบ่
มา
ระเบิดเผ็ดกะกินส้มตีน เป็นแต่เผ็ดแล้ววะ เผ็ดอีหลีครับ มื้อนี้ได้บ่วงยาวครับมื้อนี้
ข้าวหมดละ แต่ว่ากินเผ็ดแน่ จักหน่อยจะขอน้ำ
แฮงเผ็ดแฮงแซ่บ ตอนนี้เลย
อืม
คิดเบิ่งว่าระเบ้อก็ยังบ่ว่าเหนียว มึง ดึงซื่อๆ ก็ยังสิขาดแล้ว
กัดค่อยๆ
ผู้เพิ่นมาครับ น้ำมันก็ซดได้เด้อพี่น้อง
แต่ว่ามันจะออกเค็มหน่อยหนึ่ง
ไข่กับน้ำตำบักหุ่งพอดีพอดีเลย เอ็นครับ กรุบแฮง เผ็ดให้โลก
ฮะ
ความเผ็ดให้จักโล
100,000
<laughs> เผ็ดแสนโลกเลยระเบ้อวะ เผ็ดกะอย่าปาก นำบ่ <laughs> เอา ระเบ้อพาเผ็ดกับเผ็ดนั่นระเบ้อเลยพี่น้อง
เปิดละ แฮงบ่แม่
ผู้ใดบ่เคยกินครับ อยากลองเบิ่ง ปุกหนึ่งก็ขายพี่น้องเอ้ย
อาการดีขึ้นละ
แต่แนะนำพี่น้องสั่งหลายๆ ปุกเลยครับ เผ็ดจวด
ก็ขอลุยกันนี่ก่อน
เป็นหยังแบบว่าบ่ได้กินมาแต่เหิงเลยพี่น้อง
เพราะว่ามันสิเบิดแล้ว
แล้วก็พี่น้องก็ยังสั่งคือเก่า
สั่งคุรอบ
แม่น ฝากไว้เด้อครับเด้อ มื้อนี้ส้มตีนงัวแซ่บๆ โอ้ หมากหุ่งก็กรอบดีขนาด นี่ ยุบคำใหญ่จักบาทก่อน ระเบ้อ
แกมาดำเผ็ดนะ
กินตำบักหุ่งครับ คันยุบนั่นนี่แซ่บกว่าซดได้พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนกินนำกันหลายคนครับ แต่ยุบนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปซดมันบ่แซ่บนะ ยุบเพิ่นเอิ้นว่า
โอ้ ลื่นแฮะ
ระเบ้อหาแต่ตอนแซ่บๆ มันก็แซ่บคู่ตอนแหละครับ อันนี้ก็คือเอ็นครับนี่ พวกเอ็น คล้ายๆ เอ็นแก้วเนาะพี่น้องเนาะ เอ็นคะนองครับ เพิ่นเอิ้นว่าเอ็นคะนอง อยู่ในวังคะนอง เอา แซ่บๆ มื้อนี้ครับ ฝากพี่ตอนน้องเฮา กระปุกใหญ่ๆ จังซี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมครับ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์พ่อดำก็ได้ครับ
เอาไว้นี่ก่อน
กระปุกใหญ่ๆ เผ็ดแฮงบ่ <laughs> เอา เข้ามาแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ครับ กดติดตาม เป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ ให้พ่อดำกับน้องระเบ้อครับ ช่องฮักนกชาแนลครับ เอา มีสินค้าหลายอย่างหลายแนวครับ บ่ว่าสิเป็นหอยขัว บ่ว่าสิเป็นน่องงัว บ่ว่าสิเป็นน่องควายครับ ทางร้านเฮาก็มีให้บริการพี่น้องเฮาครับ หรือว่าพี่น้องท่านใดครับ อยากได้หยังก็ลองทักทายใต้คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ